สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมนายบัสกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันเกม TS Mobile ของไต้หวันนั่นเอง นะครับ แล้ววันนี้ผมก็เอาความคืบหน้าของ patch เวอร์ชัน2.0 มาฝากทุกๆคนนะครับ สำหรับ patch นี้ นะครับ เขาก็ยืนยันมาเรียบร้อยแล้วนะว่าวันที่ 2 มาแน่นอนนะครับ แต่ว่า สิ่งที่จะเปลี่ยนไปเลยอย่างแรกนะครับ นั่นก็คือในส่วนของการประลองนะครับ ประลองตรงนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นการประลองข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคน นะสองอันนี้นะ มันจะมีประลองแบบกลุ่มแล้วก็ประลองแบบเดี่ยว เพราะฉะนั้น การประลองก็คือเหมือนเดิมปกตินะครับ คือเป็นการไปคุยกับ NPC แล้วก็จะมีการจับคู่นะครับ สุ่มให้อัตโนมัตินะครับ จัดทีม นะครับ จัดผู้เล่นอะไรให้อัตโนมัตินะครับ เพียงแค่เราไปกด นะทำตามเขาบอกแค่นั้นเองนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือมันจะเป็นการสุ่ม ทุกเซิร์ฟเวอร์มาเจอกันนะครับ ไม่ใช่สุ่มเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์เรานะ แต่ก่อนจะเป็นแค่สู้ในเซิร์ฟเวอร์เราตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าพอเรากดเข้าไปปุ๊บ นะครับ ระบบจะทำการสุ่ม random เซิร์ฟเวอร์ไหนก็ตามที่กำลังกดเหมือนกับเรานะครับ ในช่วงเวลาเดียวกับเรา จะถูกสุ่มเข้ามาแล้วก็ยำรวมกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของประลองแบบทีมนะครับ ก็มีแบบข้ามเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะครับเนี่ยแบบปาร์ตี้นะครับ อันนี้คือเราสามารถจัดทีมไปได้นะครับ หรือไม่จัดทีมก็ได้นะก็เหมือนกัน ระบบก็ทำการจับคู่ให้อัตโนมัติเช่นกันนะครับ แต่ว่าการจัดทีมมันก็จะได้บรรยากาศไปอีกแบบคือ ยังไง ถ้าเราจัดทีมใช่ไหมแล้วเราเป็นการข้ามเซิร์ฟเวอร์นะ ถ้าเราจัดทีมไปใช่ไหมนั่นหมายความว่ามันก็เป็นทีมของเซิร์ฟเวอร์เรานะ คือเซิร์ฟเวอร์อื่นจะเข้ามาแทรกในทีมเราไม่ได้ ถ้าเราจัดทีมไปนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเจอคู่ต่อสู้ ก็แปลว่าเป็นคู่ต่อสู้มาจากเซิร์ฟเวอร์อื่นทั้งนั้นนะไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เรา นะ แต่อาจจะเจอเซิร์ฟเวอร์เราปะปายนะครับ เพราะมันเป็นการสุ่มไง บางทีเขาก็ไม่ได้มีทีมมาเหมือนกับเราอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการประลองที่แบบดูเดือดเผ็ดมันนะผมว่า เพราะว่าถ้าเราอยู่ในเซิร์ฟของเรา มันก็เหมือนอยู่ในกะลานะครับ ตอนนี้เกมกำลังจะเปิดกะลาให้เรานะครับ เราจะไปเผชิญโลกกว้างพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์แต่ละเซิร์ฟเวอร์นั้น มีจุดยืนยังไงบ้างนะครับ ผมมองว่าแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ขยันไม่เหมือนกันนะ <laughs> จริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคงได้เจอทีมแบบหลากหลายมากๆนะครับ ในส่วนของการประลองข้ามเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าของรางวัลเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเลยนะของรางวัลเปลี่ยนไปเลยนะ ไม่ใช่เซตนี้แล้ว คนที่ได้ละแต้มสูงที่สุดก็จะได้รางวัลนะครับ PVP นะครับ แล้วก็ลดหลั่นลงมาตามลำดับนะครับผม แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับที่จะเข้ามาเลยนะครับ ก็คือ ในส่วนของ ขุนพลนะครับ ทางเกมการันตีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทั้งผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่านะครับ นั่นก็คือกวนอู ธาตุมืดจุติ2นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นเก่านะครับ ไม่ใช่ทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่แหละเพียงแค่คุณล็อกอินเข้ามาในเกมเท่านั้นนะครับ คุณจะได้รับ กวนอูธาตุมืดจุติ2ทันทีนะครับ แจกให้เลยนะครับ เพราะว่าทีมงานบอกว่าเป็นการ ขอบคุณนะครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกคนที่สนับสนุนเกมกันเรื่อยมานะครับทำให้เกมเดินทางมาจนถึงจุดนี้นะครับ นะเราก็ขอมอบกวนอูมืดจุติ2นะครับให้กับทุกๆคนทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับเพียงแค่ล็อกอินเข้ามาในเกมนะ แล้วก็ สำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นใหม่เนี่ย เขาจะมีบริการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดคุณไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วก็สร้างตัวละครอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะมียาประสบการณ์ให้คุณกินนะครับกินแล้วคุณจะ level up ขึ้นไปเป็น120ทันทีนะครับทั้ง ตัวละคร แล้วก็ทั้งขุนพลนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าใครที่กำลังมีความคิดอยากจะย้ายมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันตอนนี้โอกาสดีๆมาถึงคุณแล้วนะครับ คุณเข้ามาคุณไม่ต้องทำอะไรเลย กินยาปุ๊บคุณเลเวล120 up status รัวๆนะครับ up skill รัวๆเลย แล้วคุณยังได้กวนอูมืดจุติ2ไปใช้งานอีกนะครับ แม่ จะดีไปไหนนะครับผู้เล่นใหม่ แล้วยังมีในส่วนของการ์ดนะครับการ์ดแจกให้ฟรีๆเลย support ผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็มีในส่วนของแฟชั่นนะครับอาจจะมาแบบครบเซตเลยสัตว์คี นะแล้วก็ทองแจกทองนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นไต้หวันมาเชื่อไหมไม่เคยได้ทองแจกจากไต้หวันเลย ทอง login ล้วนๆแล้วก็เติมล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้น นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของผู้เล่นใหม่ที่จะเข้ามาแล้วนะครับถ้าพลาดโอกาสนี้ไปก็คือ คุณจะต้องแบบล้มลุกคลุกคลานพอสมควรนะครับกว่าจะอันนั้นนะครับกว่าจะได้แบบเก่งขึ้นนะ แล้วก็มีแจกในส่วนของบัตรปาโตเย่า30 วันอันเนี้ย ฟรีๆนะครับทำให้คุณอยู่ได้แบบไม่ต้องใช้เสบียงไม่ต้องใช้ของกินอะไรทั้งนั้นนะครับ อยู่ได้ยาวๆ1เดือน1เดือนนี้อาจจะทำให้คุณจุติ1ได้เลยนะจากเลเวล120นะครับ แล้วก็มีในส่วนของอีแปะก็มีแจกนะครับแล้วก็มีของใช้ นะครับเบื้องต้นที่จำเป็นมากมายนะครับ คือแน่นอนว่าคุณเข้ามาคุณไม่ได้ใช้ไฉเหวินจีแล้วนะครับ <laughs> คุณเข้ามาเนี่ยคุณได้ใช้กวนอูมืดนะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมใหม่เลยนะครับยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนนะ นี่นะครับในส่วนนี้นะครับเนี่ย ตรงตารางสีเขียวๆนะครับมันคือเขาเรียกว่ากิจกรรมศึกสามก๊กนะครับเป็นการต่อสู้ข้ามเมืองนะครับ อันนี้ก็เป็นการสู้แบบข้ามเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะ จากที่ผมดูรายละเอียดคร่าวๆใน patch มานะครับเขาบอกว่า เนี่ยทีมงานใช้เวลา พัฒนากิจกรรมเนี้ย ตุ้มทำอยู่มาทั้งหมด2ปีนะครับกว่าจะได้กิจกรรมนี้ออกมาให้ทุกคนได้เล่นนะ แล้วก็ในที่สุดนะเขาก็ทำสำเร็จนะครับ และทุกคนนะครับจะได้สัมผัสการต่อสู้ในสงครามเต็มรูปแบบนะครับเขาเคลมไว้ว่าอย่างนี้เลยนะ โดยการต่อสู้นะครับจะแบ่งออกเป็น3ก๊กนะครับบุยก๊กนะ จกก๊กแล้วก็ง่อก๊กนะครับ ซึ่งพอทุกคนเข้าไปนะครับเข้าไปในกิจกรรมนะครับเขาจะให้เราทำการเลือกก่อนนะว่าคุณจะอยู่ก๊กไหนนะครับ พอเราเลือกได้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะเป็นแบบว่า คือทุกคนจะไปเกิดที่เมืองที่ เราเลือกนะครับก๊กที่เราเลือกแล้วก็ ให้เราทำการออกมานะครับออกมาเดิมพันกับ NPC นะครับมันจะมี NPC อยู่ตามจุดต่างๆนะครับคือเราต้องเข้าไปสู้กับ NPC แล้วก็ ถ้าเราชนะนะครับเราก็จะได้เงิน นะครับ ออกมาไว้วางเดิมพันนะครับคือพอเรา จะไปสู้ในที่ต่อไปเนี่ยเราต้องเอาเงินที่เราได้เนี่ยไปวางเดิมพัน คนที่มี เงิน มากที่สุดนะครับก็จะได้ของรางวัลไปนะครับ อันนี้คือ รายละเอียดคร่าวๆนะครับเต็มๆนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะแต่อันนี้เป็นคร่าวๆนะ แล้วก็กิจกรรมการต่อสู้ข้ามเมืองเนี่ย สามารถเข้าไปเล่นได้ทุกวันนะครับกิจกรรมมีตลอด7วันเลยนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ตี 4เวลาไทยนะครับตี 4เวลาไทยจนถึงเวลาตี 3:59 นาทีนะครับแล้วก็จะ reset นะครับจะ reset ไม่ใช่ reset สิก็คือว่าจะอยู่ในกิจกรรมได้แค่ช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ เขาจะทำการ reset ทุกสัปดาห์นะครับทุกสัปดาห์ โดยจะ reset ทุกวันจันทร์นะครับเวลาตี 4นะครับของวันจันทร์ นะครับผู้เล่นที่สามารถเข้าร่วมได้ก็ต้องมีเลเวล120บวกนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของนะครับ อยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับ คือตอนนี้ด้วยความที่คนน่ะมีจุติ3แล้วมันเลยทำให้แบบว่าคนน่ะเก่งเหนือขุนพลไปเยอะมากนะครับ เยอะจนแบบ ขาดลอยเลยก็ว่าได้นะครับ จนกลายเป็นว่าขุนพลแทบไม่มีบทบาทอะไรแล้วนะ ถ้าเกิดไปลงในประลองเนี่ยขุนพลแทบไม่ค่อยมีบทบาทนะครับ ส่วนมากคนก็จะแยกร่างสู้กัน เขาก็เลยทำการพัฒนานะครับ ความสามารถของตัวละครขึ้นมานะครับ จะมีระบบขึ้นมาใหม่2ระบบนะครับ ระบบแรกคือระบบบ้านขุนพลนะครับ ระบบบ้านขุนพล ทางไต้หวันบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงหารือกันนะครับ กับทีมพัฒนาอยู่นะ ยังไม่ได้เจาะจงว่าจะออกมาในรูปแบบไหน แต่เขา บอกมาคร่าวๆนะครับ ว่าจะเป็นการเหมือนกับว่า มีบ้านให้ขุนพลเข้าไปอยู่นะครับ มีบ้านให้ขุนพลเข้าไปอยู่ แล้วก็จะมีการแบบจัดแต่งนู่นนี่นั่นอยู่ในบ้านนะครับ แล้วขุนพลก็จะได้ความสามารถเพิ่มขึ้น นะครับ มันทำให้ดูเหมือนเกมอะไรปลูกผักหรือเปล่า ที่แบบว่ามีไปออกไปขุดสวนปลูกผัก แล้วก็มีเข้าไป ในบ้านนะครับ แล้วก็มีแต่งตัวแต่ง หรืออะไรต่างๆนานาผมคิดว่ามันจะออกมาแนวประมาณนั้นหรือเปล่าวะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งนะครับ เป็นระบบที่เรียกว่าผูกชะตาขุนพลนั่นเองนะครับ ระบบนี้เขาจะอิงตามประวัติศาสตร์ของสามก๊กเลยนะ มันจะเป็นประมาณว่า ตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับ จะมาเสริมความสามารถให้กัน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่นลิโป้กับเตียวเซียน สมมุติว่าถ้าเราเลี้ยงลิโป้อยู่แล้ว แล้วเรามีเตียวเซียนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในทีมหรือไม่ได้อยู่ในทีมนะครับ อาจจะอยู่ในโรงเตี๊ยมนะครับ ก็จะสามารถเปิดจุดนะครับ เปิดความสามารถให้กับลิโป้เพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับ ถ้าให้ผมเดานะครับ มันน่าจะคล้ายๆกับเกม3ก๊กอื่นๆนะ ที่แบบว่าพอตัวละครอยู่ด้วยกันแล้วก็จะได้ stat เพิ่มขึ้นนะ status เพิ่มขึ้น อย่างสมมุติถ้าลิโป้กับเตียวเซียนอยู่ด้วยกันใช่ไหม เรามีลิโป้แล้วก็มีเตียวเซียน อาจจะได้โจมตีขึ้นมาอีก 20 point อะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือไม่อาจจะเป็น skill ใหม่ อันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ ทีมงานบอกว่าอยู่ในช่วงการพัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นขุนพลเนี่ยจะมี2ระบบนะครับ ที่จะ เข้ามานะครับ แล้วก็ทำให้ขุนพลเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับ ยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยว เจอกันอีกทีเลยนะครับ วันที่2ธันวานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า แพทมาใหม่นะครับ จะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย